ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง JINBEI CHANEI นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู 5 เกมเก่าสุดคลาสสิกที่ยังคงน่าเล่นในปี 2025 เกมไหนที่คุณเคยเล่นแล้ว หรืออยากกลับไปเล่นอีก มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เกมที่ 1 Red Dead Redemption 2 เริ่มต้นกันด้วยเกม Open World ระดับตำนาน Red Dead Redemption 2 คุณจะได้รับบทเป็นอาร์เธอร์ มอร์แกน คาวบอยที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในยุคที่กฎหมาย เริ่มเข้ามาควบคุมโลกของอาชญากร จุดเด่นของเกมนี้คือเนื้อเรื่องที่เข้มข้น กราฟิกที่สมจริง และโลกที่เต็มไปด้วยรายละเอียดสุดอลังการ ใครที่ชอบเกมแนวผจญภัยแบบดื่มด่ำบรรยากาศต้องลอง 2. Ghost of Tsushima มาต่อกันที่ Ghost of Tsushima เกมซามูไร Open World สุดอลังการจาก Sucker Punch คุณจะได้รับบทเป็นจินซาไกซามูไรที่ต้องเลือกว่าจะยึดตามหลักวิถีซามูไรหรือกลายเป็น Ghost นักรบเงาที่ใช้วิถีทางเพื่อปกป้องแผ่นดินของเขา ระบบต่อสู้ของเกมนี้เรียกได้ว่ามันสุดๆ มีทั้งดวลดาบแบบซามูไรแท้ๆ และ stealth สุดลื่นไหล พร้อมกับกราฟิกที่ทำให้ญี่ปุ่นยุคศักดินาดูสวยงาม ราวกับภาพวาดนะครับ 3. Doom Eternal ถ้าคุณชอบเกมแนวยิงแบบโคตรดุเดือด Doom Eternal คือเกมที่คุณต้องลอง รับบทเป็น Doom Slayer นักล่าปีศาจที่ต้องบุกตะลุยนรกและทำลายสิ่งที่ขวางหน้า เกมนี้เด่นเรื่องระบบต่อสู้ที่รวดเร็ว เพลงประกอบที่เร้าใจ และศัตรูหลากหลาย ถ้าคุณเป็นสาย FPS สายบู๊ไม่ควรพลาดสำหรับเกมนี้ครับ 4. BioShock Infinite แม้จะผ่านมานานเป็น 10 ปี แต่ BioShock Infinite ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีสุด คุณจะได้รับบทเป็นบุ๊กเกอร์ ดีวิด นักสืบที่ต้องเดินทางไปยังเมืองลอยฟ้า โคลัมเบีย เพื่อตามหาเด็กสาวที่มีพลังลึกลับ แต่เรื่องราวกลับพลิกไปสู่ความซับซ้อนสุด dark ที่คุณต้องสัมผัสเอง จุดเด่นของเกมนี้คือ โลกที่มีเอกลักษณ์ การเล่าเรื่องที่หักมุม และระบบการต่อสู้ที่มีพลังวิเศษให้ใช้หลากหลาย 5. Resident Evil 2 Remake ถ้าพูดถึงเกมสยองขวัญ Resident Evil 2 Remake คือหนึ่งในเกมที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุด เกมนี้จะเป็นการรีเมคจากภาคคลาสสิกในปี 1998 ที่ยกระดับกราฟิกและระบบการเล่นให้ทันสมัย คุณจะได้รับบทเป็น Leon S. Kennedy และ Claire Redfield ที่ต้องเอาตัวรอดจากเมือง Raccoon City ที่เต็มไปด้วยซอมบี้สุดสยอง ใครที่ชอบความระทึกขวัญและบรรยากาศสุดกดดัน ต้องเล่นให้ได้นะครับเกมนี้ และนี่คือ 5 เกมสุดคลาสสิกที่ยังน่าเล่นในปี 2025 เพื่อนๆมีเกมไหนที่เคยเล่นแล้ว หรือมีเกมไหนที่อยากแนะนำอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกมมันๆ จากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ